ไฟสิดับตอนขยาย
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมพี่น้องอ่าทุกท่านนะครับผม มาอัปเดตนะครับเป็นงานของพระอาจารย์ทางหนองเรือนะครับผมเสร็จประกอบนะครับอ่าคัดยานะครับผม นี่นะครับกะ อ่ากำลังเฮ็ดอยู่นะครับผมนะฮะสองสามหมื่นนี่ก็คงที่ได้ส่งนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ กล้องอาจจะสั่นเนี่ยนะครับผม มือบ่ค่อยนิ่งปานใดนะครับ
ต้น
ครับ บ่อยู่
ฮะ
บ่อยู่
ต้นมาอยู่น่ะ
ครับผม
ปรินอยู่ปะ
บ่อยู่ครับผม
มันไปแต่ไหนปริน
บ่มีครับผม มีแต่ชื่อจักรินครับปรินบ่มีครับผม
บอกไป เที่ยว
อันนี้นะครับอ่าเป็นงานของพระอาจารย์ทางหนองเรือนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับสมังสบานทุกท่านนะครับผมที่ให้การ อุดหนุนนะครับ ช่องรถมือสองนะครับผม อ่าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับผม
ว่าดีโต
ก็สองสามมื้อนะครับที่อ่าถ้าเสร็จก่อนก็จะส่งก่อนนะครับอยู่นี่สร้างต้นเพิ่นคัดยาก่อน ไฟก็ดับนะครับผมไฟดับนะครับ
เอ้าบ้านน้ำไฟดับอีก
ครับไฟดับครับไฟดับครับผม นะครับ
ไปอีก
ครับ การนะฮะอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ของพระอาจารย์ทางหนองเรือนะครับ เพื่อได้ประกอบภายในนะครับผมคัดหญ้ารอบนอกก่อนนะครับทำความสะอาดก่อนนะครับ นะครับ ครับชมกันนะฮะพี่น้อง ครับ เพิ่นขัดหญ้านะครับพี่น้องนะครับ สำหรับอ่า พี่น้องนะครับที่อยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับผมพี่น้องที่อยู่ทาง อ่า ประเทศไทยก็ดีนะครับขอบคุณนะครับพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมทางช่องรถมือสองนะครับ อ่าทุกๆท่านนะครับช่วงนี้รถ อ่าเครื่องดูก็สิหายากเนี่ยเพราะว่า อ่าเพิ่นต่ออายุได้นะครับผมนะฮะผมก็คือสิหารถยากขึ้นนะครับผม มื้ออื่นก็สิอ่ามื้อแลงนี่ก็สิไปรับนะครับเป็นเครื่องยนต์สามสิบแปดนะครับผมเครื่องพันหกปีสองพันสิบเอ็ดนะครับเป็นรถยนต์เขียวเหลืองนะฮะเกียวโตนะครับผู้ใดอ่าชื่นชอบนะครับเครื่องเครื่องยนต์สามสิบแปดเกียวโตนะครับผม ก็โทรมาสอบถามกันได้ก่อนนะครับผมที่ศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดสามหกหนึ่งสองหกเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม นี่ก็มาเบิ่งอัปอ่าอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นงานอ่าหลอกสีนะครับสำหรับคันนี้นะครับพี่น้องเป็นงานหลอกสีนะครับผมของพระอาจารย์ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อนะครับ อ่าพี่น้องอาจจะได้เบิ่งคลิปอ่าเบื้องต้นไปแล้วนะครับสำหรับคลิปก่อนหน้านั้นนะครับผมที่บ่ทันได้หลอกสีนะครับ นี่นะครับผม ก็ อ่า เฮ็ด อ่าตามสุดยอดนะครับของราคารถนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ สร้างต้นไฟดับนะครับเมื่อกี้เพิ่นก็เฮ็ดงานบ่ได้นะครับผม เพิ่นก็ อ่าไปเฮ็ดงานอยู่คันพุ่นต่อนะครับผม นะครับภายในเราบ่ทันได้เฮ็ดดีปานใดนะครับพี่น้องก็ นะครับ บ่ทันได้ประกอบดีปานใดนะพี่น้องเด้อภายในนะครับ อืม คอนโซลนี่ห่มไม้เด้อพี่น้องนี่ห่มไม้นะครับผมห่มไม้ นะครับ ห่มไม้นะครับผม รอนะครับผมรอ รอขัดเงานะครับ ภาษีบ่ขาดนะครับพี่น้องนะครับ สีนะครับ รถเพิ่งแล้วนะครับรถเพิ่งแล้วนะครับจะ เอามาพี่น้องเบิ่งเลยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเด้อนะครับผม อ่าวันนี้ครับสร้างในมาเล่นทางงูนะครับผมสร้างในอันนี้นะครับผม
คนไทย
เออสร้างในนะครับนี่ไปไหนครับบ่ได้รับเหมาเลยครับช่วงนี้ครับผม
ตอนนี้กำลังพักงาน
เฮ้คือจะได้ยินครับว่าไปสายเหนือบ่แม่นบ่
อยู่แถวจังหวัดเลย
โอ้ไอไปไปได้จักมื้อแล้วคือได้กลับมา
กะมาพักผ่อนซื่อๆ
ผมมาพักผ่อนครับผมครับ
มาพักผ่อน
ครับอืมสิลงไปอีกได้มื้อใดนี่
อีกห้ามื้อ
หามื้อครับครับผมครับหามื้อ
เออ นะ
นี่ครับ นี่ครับผมบรรยากาศบ้านนะครับผมบ่ต้องห่วงนะครับ <laughs> บ่ได้งามคือบ้านคนอื่นนะครับ <laughs> ทั้งเหล็กทั้งขยะเต็มอีหลีนะครับผมเพราะมันเป็นบ้านที่รถ นะครับ นี่นะครับ
วันนี้วันอย่าง
อันนี้ผมใส่นะครับไม้จับนะครับผม
แต่ยังก็ได้อยู่
เพิ่มเติมนะครับไม้จับปกแต่ก่อนที่ใส่มือไทยนะครับผม บ่รู้ว่าสินิ่งหรือเปล่านะครับผมแต่ก่อนที่ใส่มือไทย จับกล้องนะครับผมเขาว่ามันสั่นเขาเรียกว่าให้ซื้อไม้จับมา มันสิบ่สั่นนะครับผมบ่รู้ว่า อ่า ใส่ได้บ่ก็บ่รู้นะครับเนาะ นะครับ ถือว่าภาพอาจสิบ่สั่นปานใดนะครับก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ อ่าสำหรับ อ่านี่นะครับผม ภาพคมชัดบ่ครับพี่น้องนะครับผมนะฮะแล้วก็นิ่งบ่สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะผู้ใดเบิ่งแล้วก็ลองเม้นมาให้ผมเนี่ยนะครับผม นะครับนี่อันนี้ผมใส่เป็นแบบอ่าขาจับนะครับราคาถูกนะครับผมสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ลองลองเอามาใส่เบิ่งนะครับเพิ่นว่าเอามาจับกล่องเวลาถ่ายทำนะครับผมมันชัดนะครับ ก็เลยเอามาถ่ายเบิ่งนะครับผม รอสร้างดุลนะครับผมก็ เอาไปนะครับผมนี่นะฮะ ครับบรรยากาศนะครับทางทงน้ำทานะครับผมนะฮะ ครับ ทางเขาบ้านนะครับเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย สวัสดีครับผมรูปหล่อได้ นี่นะครับ อ่าเป็นทางเข้าบ้านนะครับผมเป็นเส้นทางที่ว่าทางนี้ก็สิมาจากบ้านแต่นะครับผมนะครับทางนี้ก็สิไปตำบลถาดเนาะครับเนี่ยทางนี้เป็นเป็นตำบลถาดนะครับผม นะครับสร้างต้นเพิ่นไปทางไหนบุนี่ เส้นนี้สิไปตำบลถาดนะครับผมไปอำเภอรัตนบุรีนะครับ สำหรับเส้นนี้ก็สิไปทางพุ่นแหละครับผมทางอ่า อ่าอันนี้ไปบ้านแต่นะครับผมเส้นนี้ผ่านหน้าบ้านผมเลยนะครับมาที่เขาสองทางเขาทางดอนแรดก็ได้นะครับ ที่เขาทาง อ่าตำบลถาดบ้านดูนี่ก็ได้นะครับพี่น้องนะครับผมไฟดับนะครับไฟดับพอดีสร้างต้นเพิ่นคัดเงาบ่ได้นะครับผมก็เลย อ่า รอให้เพิ่น เฮ็ดงานในด้านอื่นของเพิ่นก่อนนะครับผมที่ถนัดถนัดนะครับ ก็สองสามมื้อนะครับที่ส่งพระอาจารย์นะครับรอให้สร้างเพิ่นมาติดฟิล์มผมก็สิทำความสะอาด มื้อแลงนี่ก็สิลงไปกรุงเทพก่อนนะครับผมไปซื้ออะไรนะครับ นี่นะครับผมบอสเสร็จเรียบร้อยหมดเลยนะครับรอแต่นี้รอแต่ประกอบนะครับผม นะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับเด้อนะครับผม เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งขั้นบุญนะครับผมอ่าอัปเดตของของทางลูกค้าทาง อ่าชลบุรีเนี่ยนะครับผมเป็นคลิปยาวต่อเนื่องเลยนะครับผมเพราะว่า อ่า เดี๋ยวพายางเลยครับผม นี่นะครับ ถ้าบุญเพิ่นก็จะบ่ได้เปิดเครื่องเสียงมั้งบัดนี้ นะครับ บรรยากาศนะครับช่วงนี้นะครับ เขาก็ คือสิบ่ อันนั้นบ่ได้น้ำน้ำพออยู่แต่น้ำมันมาหลายนะครับเนาะสิบ่อันนั้น อันนั้นก็ทางผู้เบานะครับบ้านน้ำบกครับผม นี่ นะครับ นี่บรรยากาศนะครับผม นี่นะครับ น้ำทงน้ำทานะครับผมอยู่กลางทุ่งนานะครับ นี่นะครับ อีสานอินดี้นะครับผม ผู้ช่องรถมือสองนะครับเป็นเป็นบ่ได้อยู่ในเมืองน้ำหน้านะครับผมอยู่ห่างจากตัวเมืองสิบห้ากิโลนะครับ นี่นะครับเขากับพ่อสามีแล้วพี่น้องนะครับนี่ เขียวนะครับผมนี่เขียวนะครับนี่ นะครับ กะผมลองใส่ใหม่นะครับผมใหม่จับเขาว่ามันบ่สั่นนะฮะ กะสิพอได้ระดับหนึ่งนะครับผม นี่ชมกันนะฮะนี่ทางเขาอูนะครับผม นะครับรองงบประมาณจากทางรัฐอยู่นะครับเพิ่นเดียดให้บ่ นะครับผม ไปเลยนะครับผม อูอยู่น้ำปลาน้ำดุ้งนะครับพี่น้อง นะครับผม ประมาณสี่นะครับผมทางอูนะครับพี่น้อง กล่องชัดบ่ครับผมพี่น้องนะครับแต่ก่อน แต่ก่อนนี่ผมใส่ เอ แปดสิบ นะครับพี่น้อง นะครับตัวนี้ใส่โน้ตสิบ สิเป็นยังไงนะครับผม ซื้อเครื่องมือสองเพิ่นมาใส่นะครับ นี่เครื่องไม่ซื้อบ่ไหวนะครับผมขายงัวสองตัวยังบ่พอนะครับ อยากได้โน้ตยี่สิบพุ่นแล้วครับแต่มันแพง นะครับไปเบิ่งทางอู่สร้างต้น อยู่น้ำถงน้ำทาน้ำปลาน้ำดงนะครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นฮอดขั้นตอนใดนะครับ มาเบิ่งก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์อย่ากดอ่าเบิ่งโฆษณาให้จบด้วยครับเด้อนะครับผมอย่ารำคาญโฆษณานะครับเบิ่งให้จบเนี่ยพอได้เงินค่า ซื้อรถน้ำปลานะครับ นะครับขอบคุณนี่หลายนะครับพี่น้อง คอมเมนต์นะครับเด้อติชมได้นะครับผม กล่องชัดบ่ชัดก็เบิ่งอ่าอ่า เป็นวิทยาทานให้นะครับเด้อนะครับคอมเมนต์มาบอกเนี่ยนะครับผม ใส่มือจับเป็นจังไดครับผมนิ่งกว่าเก่าบ่นะครับผม <coughs> นี่ถ้าเบิ่นก็อยู่ขอบอ่าครบหน้าครบตานะครับเจ๊เราก็อยู่มื้อนี้นะครับบ่ได้ไปเล่นเล่นสิ่งทางไหน นี่นะครับ ซื้อใหม่จับมาใหม่นะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเงินสี่ร้อยถ้อยบาททอนบาทเดียว ไปดำนาจ้างอย่างไรมือได้จังที่ใดนี่ ไม่จับนี่ เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับผมสำหรับจากอ่าคลิปที่อ่าของพระอาจารย์ทางหนองเรือนะครับ เจเป็นจังไดหนาวบ่เจ
หนาว
แต่ยังกินแรงมื้อนี้
ยังหนาวสิเฮ็ดจั่งใดดอกนี่
ไม่หยัง
จักสิผัดข้าวจักหยังหม้อข้าวก็บ่สุกไฟดับ
กุ้งบ่
สิผัดข้าวให้มันน้อยๆอะนะ
อืม
ไฟก็ดับหม้อข้าวก็ดีดก่อนละซ้ำ
แต่กุ้ง เป็นจังไดนี่ต้มยำหรือแบบจังไดนี่
บ่รู้แต่เติ้นมันก็สิเฮ็ดหยังคันบ่ผัดข้าว
โอ้ผัดผัดผัดกะเพรา
อืม
อีสานอินดี้นะครับผม
มันสิผัดข้าวจั่งใด
กินตามอยู่ตามมีนะครับพี่น้อง แต่ว่าอาหารอยู่บ้านนอกมันบ่อึดดอกครับมันหลายนะครับผม
จักสิกินหยัง
เงินพันหนึ่งแต่บ่พอแม่งหมด
สองมื้อก็เบิด
บ่ว่าแต่ผู้ใดหาเงินนำบ่ทันดอกครับ นี่สำหรับลูกค้าของชลบุรีนะครับคันนี้นะครับผมเป็นหน้าของอ่า อ่าเป็นหน้าตัวนี้เป็นชุด ที อาร์ ดี แท้นะครับผมบ่แม่นบ่แม่นเทียมนะครับแท้เลยนะครับนี่ตัวนี้เป็นงานแท้นะครับเป็นงานแท้เลยนะครับเป็นชุดกันชนแบบใหม่นะครับพี่น้อง สวยแข็งแรงนะครับผมบ่ต้องห่วงนะครับ นี่ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับแต่ว่า งบประมาณอ่างบประมาณมันสิสูงเนี่ยนะครับผมงบประมาณสูงเนี่ย สำหรับอ่าลูกค้าหรือ เอฟ ซี นะครับใส่รถรุ่นนี้นะครับน้ำมันเกียร์พยายามใช้เป็นของ Toyota ซี วี ที เท่านั้นนะครับ นะครับผมใช้น้ำมันเกียร์เป็น Toyota ซี วี ที เท่านั้นนะครับผมมันคงทนต่อเกียร์นะครับผม ถ้าไปใส่น้ำมันเกียร์ยี่ห้ออื่นนะครับบ่ดุนนะครับเกียร์พังนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ก็ใส่ขาจับเบิ้งนะครับแล้วหามัน ลองใส่เบิ้งนะครับเห็นอ่า เอฟ ซี หลายคนเพิ่นว่าใส่แล้วมันกล่องบ่สั่นเพิ่นว่านะครับ ก็เลยลองเบิ่งนะครับผม หมามันขาบกระดาษซอยมันสิขัดซอยบ่ นี่กับรุ่นนะครับนี่ประมาณเจ็ดมื้อก็แล้วได้ครับนี่ ไปหาดูทางใดมาให้เราบ่นี่บัดนี้
ให้วิโก้ใช่ไหม
ฮะ
วิโก้เลย
ไปเอาวีโก้นำพี่ต๋องเดี๋ยวอยู่ศรีเกษเราสิเฮ็ดอยู่ ที่จะเวลาไปซื้อของอยู่ศรีเกษก็แวะไปหาเราอยู่ขนส่งเด้อ
ผู้ใดล่ะ
พี่ต๋องไงวะ อยู่ตลออ้อแหมบ้านน้องน้องน้อง น้องคู่ไหม
ต่อ
เออเดี๋ยวสิให้หาเบอร์เราให้ดอก
เป็นหยังเราเฮ็ดดี
ไปเฮ็ดบ่ทันแล้วเขาไปตีราคาเอา
คุณ สีตรงนี้สีอัน สีโอ้บ่
ครับผม ลูกค้าบางคนเพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่เอฟอ่าอัปซิไอ้อัปเดตให้ผมเบิ่งแหน่ผมผมก็บ่ค่อยมีเวลานำพี่น้องต้องขอโทษหลายๆนะครับผมเพราะว่า บางมื้อก็ไปส่งรถนะครับผมบางมื้อก็เฮ็ดรถอยู่จนค่ำจนมืดนะครับ นะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเลยนะครับ นี่ครับ คนก็พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยนะครับผม อ่าชัดกว่า ของ เอ แปดสิบ บ่ครับพี่น้องนะครับหรือทำกันหรือซ้ำกันนะครับ พี่น้องก็จั่งใดก็เม้นมาให้ผมแหน่เด้อครับเด้อนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เพราะว่าผมใส่ของ Note สิบเป็นของมือสองเขานะครับพอดีแล้วก็ใส่ขาตั้งมานำนะครับ เอามาถ่ายทำเพราะบ่ให้เพราะให้พี่น้องเพิ่นบ่ลายตานะครับผมเพราะบางคนก็ เบิ่งแบบ ลายตานะครับผมเบิ่งยากนะครับนี่ก็ลองพัฒนา ลองหาแบบวิธีนะครับที่เบิ่งแล้วบ่อ่า สะดุดนะครับผม คลิปที่เฮ็ดนี่เป็นคลิปวิดีโอนะครับพี่น้องบ่แม่นไลฟ์สดนะครับ นะครับจับแน่นนะครับผมเพื่อความแข็งแรงนะครับเวลาถอยต่ำอิหยังมันสิบ่แตกง่ายนะครับผม นี่นะครับ มีกินมีอยากนะครับผมบ่ร่ำบ่รวยนะครับ เงินบ่ขาดมือ เพิ่นก็มักม่วนของเพิ่นคือกันเวลามีหมอลำซิ่งเพิ่นก็ไปเบิ่งเดะนี่ อยู่หน้าร้านพู้นล่ะครับวันที่รู้สึกว่าวันที่ยี่สิบสามบ้านแต้ ก็สิมีอีกนะครับหมอลำ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตอ่าพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่นะครับผมผมก็สิขออนุญาตพี่น้องไว้ก่อน นะครับผม นะครับขอยุติการถ่ายทำนะครับผม นะครับพี่น้องอ่ะ ขออนุญาต พักการถ่ายคลิปไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับให้สุขภาพแข็งแรงกันสุขทุกคนนะครับเด้อพี่น้องเด้อครับผม